คนมีโชคเหรอ
สวัสดีนะครับ FC นะครับเนาะ
นึกว่าพี่แดงมีโชค แต่คุณนาทีมีโชค
ไม่
คุณนาทีมีโชคค่ะเรามีลาบค่ะ
มีโชคเนาะอ๋อ
โอ้เราเลยมีลาบ
เรามีลาภเนาะ
ได้
โอ
อ๋อ
้
ก็คุณนาทีมีโชค
ใช่
เราก็มีลาบค่ะ
มีลาภ
โอ้
ลาบเข้าปาก
เนาะ โอ้โฮ
เหรอยาย
เหรอ?
โอ
ถูกไหมคะ
้
เออ แต่ผมมีก้อย
นี่นะคะลาบเก้าปากเขาเรียกว่าอะไรนี่
อือฮึ
ยาย ซอยจุเหรอ
อ่าซอยจุ
อ๋อซอยจุโอ
ซอยจุ๊
นี่ค่ะซอยจุค่ะ
้
อ๋อ จิ๊
แล้ว
นี่นะคะ
จ๊ะเลยนะซอยจุ๊นะ
นั่นน้ำจิ้ม อันนี้ก็หม้อไฟ
น้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มขม
อ๋อ
อันนี้ก็
นะ
ขม
อ่ะ
จิ้มรสขม
อันนี้ก็แตงหน่อไม้สด
อืม อืม
งดทวง
แดง
อื้อฮือ
นะหน่อไม้สด
ซอยจุ๊
แดงด้วย
อ่า
จิ๊จ๊ะเลย ซอยจุ๊เนี่ย
ใครไม่มาก็โสโจเลยเสีย
อืม
โอ้โฮ
ใจนะคะ
สจ.
อืม
เลยเนาะ
อืม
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 ขอขอบคุณคุณนาทีด้วยที่มีอ่า
อืม
อะไรวะ
หือ
เนาะ
มีลาบอันประเสริฐ
มีน้ำใจโอน
เหรอ?
แล้วก็มาให้ยายกิน
มีโชค
อืม
ต่อไปนี่ก็ขอให้นาทีรวยๆ วันนี้รวยนะ
รวย
วันหน้านี่เต็มตีนนะพอติ้ง
โอ้โฮเต็ม ตีน
โอ้โห
โอ้โฮ เต็มตีนนี่ผมว่า ก ถึงขั้นสลบเลยนะเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเต็มตีนเนี่ย
อืม
อา
อืมอืมนาหนิง
อื้อฮือ
อืม มีพี่แดง
มีพี่แดง แล้วก็มียาย
มีปะซอ ค่ะ
ยายนะ
ยังยังจะมียายซออีก ยายหวังอีก
อืม
อืม
ตามมาทีหลัง
เหรอ?
ระวังสามีไม่ให้มาหรอก
โอ้ เหรอ?
เหรอ
อ๋อ
อ้าวทำไมไม่ให้สามีมาด้วยล่ะ
สามีเขาเข้า
อืม ก็เฝ้า
ร้านเอาก็ปิดไปเลยร้านมันค่ำแล้ว
ร้าน แม่ปีด
อืม
ใครจะไปซื้อเหรอ
เขาไม่ปิด เขารออยู่
อืม
รอใคร
รอ FC ไง
โอ้โห
อืม
ขนาดนี้เหรอ
รอ FC สั่งของแล้วก็แพ็คให้
แพ็กให้
อืม
อืม วันนี้เขาก็ส่งของไป 2 หอบใหญ่ ผมเห็นเขาส่งของไปอยู่
อืม โอ้โห
เออ
เยี่ยมมากนะคะ
อื้อฮือเป็นไง
นี่นะคะเรามีลาบปากนะคะ
นี่เป็นไง
ค่ะ
เหมือนเราได้กินลาบ
คุณนาทีมี
อา
มีโชคนะคะ
อ ป ยายจำลองก็เหมือนได้กินก้อย
อืม
โอ้โฮ เป็นไง
อืม
ฮะ
ก็เขาอยากมีลาบเนี่ย เราก็กินซะเลย
อ๋อ
เนาะ
อื้อฮือ
ขอบคุณคนที่มีโชคมีลาภนะคะ
เป็นไง
คุณนาทีที่เลี้ยงเรา
หวานน้ำต้มกะโดะ
อืมหวานชอบ
อืม ซอยจุเลยนะคะ
หวานนะ ซอยจุ๊ จิ๊จ๊ะเลยซอยจุ๊เนี่ย
ซอยจุจุจ๊ะ
อ๋อ
นี่คือตับนะคะ
อ๋อนึกว่า
เอาไป
สสด
จุ่ม
ๆ นึกว่าสดๆ
ไม่
อ๋อ
สดก็
ไม่ใจเลยนะเนี่ย
ใจ
ไม่ใจเลย
อา ไม่ใจเลย
ใจใช่ค่ะ ไม่ใจ
อา มันจะไม่หวานนะ ใช่ไหม ถ้าสดจะหวาน
นี่ยายนี่ใจนะ
โอ้นี่ใจเลย
นี่
โอ้โฮ ดูสิ
อืม
โอ้โฮ นะ อื้อฮือ
อืม
โอ
ซอยจุ๊ จิ๊จ๊ะเลย
อืม พี่แดงไม่ลองดู
ไม่หรอก อืม
คุณฮอน
อืม
ไม่ใจ
นาทีเด้
อืม
ฮะ ฟูกาคายังเอาไม่อยู่
อืม
อา
กินเลยไม่
อืม
อะไรอะ
เป็นไร
โอ้โฮ ฟูกาคาไง
มันให้ไปพี่แดงให้มันไปสุกในท้อง
นะ
อ่ามันจะไปสุกเองในท้องอ่ะ
อืม
เพราะว่าของท้องเรามันร้อนอยู่แล้ว มันมีอะไร
อ๋อ ใช่ไหม
กดทำให้สุกอยู่แล้ว
อืม
อืม ไม่เป็นไร
เหรอ?
ใช่
โอ้โฮ จิ๊จ๊ะเลย ซอยจุ๊
ถ้าพี่แดงไม่กินน่ะพี่แดงก็ลงไป
ก็ ก็กินไปสิ เนี่ย ฮะ เหรอ?
อืม
ไม่
อืม เขาเรียกว่าพระรามลงสงฆ์ เนี่ย
อืม
เนี่ย ลงสงฆ์แล้ว เออ จิ๊จ๊ะ
โอร่อยอร่อยมากๆฝนจะตกเนาะ
อ้อ อือ หือ
ลม
ลมแรง
ฝน
ลมหนาวต้นทูตึงตึง
อืม โอ้โฮ เป็นไง ฝนจะตกทั้งทีต้องมีเค้า
บอก
ใช่
ปลาจะเน่าทั้งทีต้องมีกลิ่น
อะไรนะ
อ๋อเขามันไม่ใช่เขาหรือนู่นน่ะ
ฝนจะตกทั้งทีต้องมีเค้า
ต้องต้องตั้งเขามา
อา ต้องมีเค้าไง
อ๋อ
ปลาจะเน่าทั้งทีต้องมีกลิ่น
อืมแล้วแล้ว
ฟ้าจะผ่าต้องคำรนจนได้ยิน
อ๋อ
ผัวจะดิ้นเพราะเมียตีไม่มีเค้า
อือหือ
อื้อฮือ อือ
โอ้โหร้อง
ขำอีกแล้ว อา
ป่าร้อง
อืม
อืม
ว่ามาเหรอ
อืม
ก่อนมาจากไหน
กลอน
อืม
ผมไปเอาที่นี่แหละ
คิดเอง
ที่ประตูนี่แหละกลอนอะ
สร้างเองคิดเองก่อนพี่แดง
อืม
ไม่มีไก่เนาะ
ไม่มีไก่ อื้อฮือเป็นไง
เพราะพี่แดงยายน่ะมา มานำรถเนาะขาต้นอันนั้นมา
อ้อ ต้นอะไร?
ใส่รถ
ฮะ
ต้นกัญชา
เหรอ?
เอาขึ้นรถได้
อืมได้สิอืม
เหรอ? ต้นใหญ่
พอดีปลูก
อ๋อ พอดีปลูกเนาะ อืม
ต่อไปพี่แดง
โอ้ต้มไก่นะ
ต่อไปต้องเอากัญชามาใส่
อ๋อ นี่นะ
สุดยอดเลยใส่น้ำนี่
เหรอ มันจะขำยิ้ม จะเหงือกแห้งกันเลยไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่ มันจะรสชาติกลมกล่อมมากพี่แดง
ตายแล้ว เหรอกลมกล่อมเลยเหรอ อื้อฮือ
อืม ไม่ นี่ ต้มกินเป็นกำเลยพี่แดงน้ำเหลืองๆไม่เห็นมันเป็นไร
อ๋อ เหรอ? เหรอ?
ไม่ได้
อ้าว
อ้อ
ไม่ได้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงเลยเหรอโอ้โฮ
อืมใช่
ถึงว่าสินอนยัง นอนยิ้มอยู่เหงือกแห้งเลย
ไม่ไม่ยิ้มไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หือ เหรอ นึกว่าตายแล้วนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่
ตอนนั้นนอนแยกเขี้ยวอยู่
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เปรียบต่อไม้ที่ตายแล้
อ๋อ โอ้โฮ
ว
โอ้สั่นลูกคอ
อืม อืมสั่นลูกคอ นี่ยังไม่ได้มีอะไรเข้าไปในสั่นแล้วนะนี่
อา อา อื้อฮือ อา
อืมเขาปิดเสียงแล้วเราเดี๋ยวเรา
ชัดเจน ฮะ
โอ้ย เขาไม่เปิดถึงเบิดมือเบิดคืนหรอกเขาเสียดาย
เหรอ
อืม
อ๋อ
อืม
อ้าว
อร่อยเนาะปลาปลาหลอกเนาะน้ำพริกก็อร่อยอร่อย
นี่ โอ้โฮ น้ำพริกเลยเหรอ
สุดยอดเลย
เนี่ย
น้ำพริกขมนี่
อา
โอ้โหฝีมือพี่แดงแจ่ว
แจ่วๆ อืมผมก็ทำไม่
ยาหนิงเขาไม่
แจ่ว
เป็นหรอก
เคยกินแบบนี้ไง
อืม
อืม เหรอ?
นั่นแหละแซ่บแซ่บ
อืม
โอ้โฮ
แต่ยายนี่กินประจำวันไหนไม่ไม่ได้กิน
โอ้โฮประจำ
อืม
ซอยจุโอ้โหหงุดหงิดอยากจะ
หงุดหงิด หงุดหงิด
อืม
กัดคอคน
แล้วพูดง่าย ๆว่า
อืม
อุ้ย
เพื่อนฝูงมาใกล้ไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้ไป เขาอยากมีอะ
เออ เพื่อนฝูงอะมาใกล้ไม่ได้อะ
อืม
หงุดหงิดขึ้นมาอะ
โอ้ยโอ้ย
ถ้าไม่อย่างงั้นจะ
อืม
คำนี้สุดยอดเลย
ยึ
คำนี้สุดยอดเลย
เออ
คนอยากกินน้ำก็กินเถอะ
เออ ให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นอยากกินน้ำ
อ๋ออ๋อใช่ไหมกระโดด
อืม
แบ่ง
งับไม่ทัน
แบ่งเจ้าที่กินเลย
อืม อื้อฮือ
กินแล้วก็ให้มีโชคมีลาภเด้อข้าน้อย
อืม
อ๋อ
บ่ได้มีวาสนา
เอาก้อยไปก่อนได้ไหม?
เอาได้ยังไงค่ะก้อยไป
อืม
เอาก้อยไปก่อน
ได้
อา
กินแล้วก็ขอให้โชคให้ลาภกับพวกเราเนาะ
ลาบแล้วค่อยมา
อื้อหื
อืม เป็นไง?
อ
อ
เป็นไง
ืม
อืม
อร่อยจริงๆป้าลองว่า
หวาน
น้ำแซ่บ
น้ำต้มกระดูก
อืม
ใครปรุงเหรอ
อื้อฮือ นะ
อืม
เนาะ
คนปรุงน้ำ
อื้อฮือ เป็นไง
คนหั่นเนื้อนี่
Very good
คนนี้คนหั่นเนื้อ
นะ โอ
เอ๊ะ อืม
เค
คนกินเลย
อ๋อนี่
คนกินก็คนนี้
เจ็บปวดตรงนี้แหละ
เชฟ
อา
อืมอืม
อืม
อ่ะมาแล้วนะคนที่
หือ
มาจริงอ่ะ
สองคนที่สาม มาประสอว่าจะมาอยู่ อืม
อือหือ
หือ
ป้าหวังว่าจะมาอยู่
หือ
อืม
ห้องน้ำมันปิดอยู่อันนั้นน่ะ มันใส่กุญแจตรงข้างหลังนู่นน่ะ
ตัวไหน
ข้างหลัง
โอ้ยคุยคุยกันเลย
อืม ข้างหลังทางนี้นู่นน่ะ
กิน
อ้าว
กินทกเล็กมาค่ะกินโซจุ
อา
เป็นบ้าง
อืมป้าหวังก็มาแล้วนะคะเพื่อนๆเราป้าหวัง
ซอยจุจุบ่
อืม
ป้าลอง พี่แดงนะคะย่าหนิงยังมีป้าซออีกคนยังไม่ตามมา
รอ
รอรอ
ป้าซอตามมาอีกนะคะ ซอยจุ
ก้อยนี่ยังไม่
เหรอ
ซอยจุนะคะ
ได้อาบน้ำเลยก้อยน่ะจะเป็น
นี่เรียกว่าซอยจุ ซอยจุเอากินดูซิซอยจุ
ซอยจุซอยจุบ่มันจะเป็นยังไงบ่
ทำเหมือนพี่ทำเหมือนยายรองน่ะ
บ่
ไปไปเอาช้อนมา
เอาซอสเอาถ้วยมา
ไปเอาชามมาเออไปเอาชามมาทำเหมือนยายรองอ่ะ
อื้อฮือ
แกไม่อยากทำก็ตั้งแต่เธอจุ่มเลยไหม
นอ
เอา
อะไร
ก็อยากจะให้ทำ
แกไม่กินดิบ
ให้มันอร่อย เห็นยายลองทำน่ะมันน่าอร่อย
เราจะทำแบบนี้
อืม
อื้อฮือ
อืมหืมพี่แดงงงเลย อืมหืมดูตาค้างเลยพี่แดง
อืม
มาค่ะ FC กิน
โอ้โห
โซจุค่ะ
น่ากินจริง
ซอยจุ๊
ๆเลยนี่นะ นี่นะนะว้ายตอนนี้น้ำเดือดๆนะคะ
ก็นี่นะครับ FC นะครับ
ดูสิโอ้โหอ้าวคำนี้
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
อ้าวอ้าว
กดไลก์กดแชร์
นี่นะคะ
กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ
ป้าจำลอง
ต่อไปแล้วไม่มีอะไรทำก็จะ.
ขอบพระคุณมากนะครับ